ททบ 5 ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริการเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการ ลดเวลารอคอย รักษาใกล้บ้านด้วยหมอดี ยาดี เครื่องมือดี เกิดขึ้นเป็นจริงได้ ที่โรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดหนองบัวลำพู มีศูนย์ผ่าตัดตาต้อกระจกของเขตสุขภาพที่ 8 ให้บริการคัดกรองและผ่าตัดตา ช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการเบ็ดเสร็จจาก 2 ปี เหลือเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ค่ะ
มันเคืองตาแล้วก็น้ำตาไหลค่ะ เวลามองออกข้างนอกน้ำตาก็จะไหล บางวันก็ปวดเวลาที่แจ้งค่ะ แล้วก็มาตรวจ มีหมอแนะนำให้มา บอกว่าให้มาตรวจนาวังเพราะว่าเพิ่นตรวจสายตาโดยเฉพาะ เพิ่นกลัวว่าจะเป็นต้อหินเพราะว่าเป็นต้อเนื้อมานานแล้วค่ะ
เสียงคำบอกเล่าอาการของผู้ป่วยสูงอายุที่มีอาการโรคตาต้อกระจกทำให้ตาพร่ามัว มองไม่ชัด และมีปัญหาการเข้าถึงบริการสุขภาพ ต้องรอคิวการรักษา แต่ที่โรงพยาบาลนาวัง เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดศูนย์ผ่าตัดตาต้อกระจก มีจักษุแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และโรงพยาบาลเลย หมุนเวียนตรวจคัดกรอง และให้บริการผ่าตัดต้อกระจก และต้อเนื้อให้กับประชาชนในเขตจังหวัดหนองบัวลำภูและจังหวัดใกล้เคียงทุกสัปดาห์ และมีพยาบาลเวชปฏิบัติทางตา ดูแลผู้ป่วยระหว่างการเข้ารับบริการ จนถึงการผ่าตัดเสร็จสิ้น พร้อมติดตามผล ตรวจบริการผู้ป่วยหลังผ่าตัด ด้วยทีมแพทย์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่
ปัญหาในบริบทของพื้นที่ที่ประชาชนเนี่ยกลายเป็นคนพิการตาบอดจากตาต้อกระจก ในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากตาต้อกระจกเนี่ยจะเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงตามอายุ เพราะฉะนั้น ในอายุขัยของประชาชนที่มากขึ้นโอกาสที่คนไข้จะป่วยในเรื่องของตาต้อกระจกจนนำสู่การตาบอดเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยทำให้เกิดระยะเวลารอคอยในการเข้ารับการบริการคือการผ่าตัดเนี่ยที่นานขึ้นนะคะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ โดยที่การมีศูนย์ผ่าตัดตาต้อกระจกในโรงพยาบาลแห่งนี้จะทำให้เกิดการผ่าตัดได้เร็วขึ้น ลดระยะเวลารอคอยการผ่าตัดจาก 2-3 ปีเหลือเพียง ไม่เกิน 2 สัปดาห์ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการแล้วก็ พัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาให้กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง ศูนย์ผ่าตัดตาต้อกระจกแห่งนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 นะคะ ให้บริการประชาชน ในวันนี้เนี่ยก็ เกือบที่จะ 6,000 ดวงตาแล้วนะคะเนาะทำให้เราสามารถขยายขอบเขตบริการโดยที่ไร้รอยต่อ นะคะ ทั้งในจังหวัดหนองบัวลำภูเอง จังหวัดเลยและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ในพื้นที่ที่เข้าไม่ถึงบริการโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะทำให้ลดทั้งระยะเวลารอคอย การเดินทางค่าใช้จ่าย แล้วก็ข้อจำกัดในการเข้าสู่กระบวนการรักษาของประชาชนค่ะ
ผลสำเร็จในการลดคิวการผ่าตัดโรคตาต้อกระจก นับเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยได้กลับมามองเห็นได้อย่างรวดเร็วอีกครั้ง โดยไม่ต้องทนทุกข์กับความเจ็บป่วย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องรอคิวนาน ไม่ต้องเดินทางไกล แต่มีหมออยู่ใกล้บ้าน อย่างเช่น ที่โรงพยาบาลนาวังเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดหนองบัวลำภูแห่งนี้
เราก็รู้สึกว่าโอ้โหดีมากมาบริการทุกอย่างดีทุกอย่างไม่มีที่ติเลยของท่านบุญคุณท่านจริง ๆ เลย ถ้าไม่มีท่านตาพี่นี่บอดแน่เลยก็ว่าอย่างนี้นะเพราะว่าพี่นี่เป็นโรคตามาแต่อายุ20 กว่าปีใส่แว่นตามาตลอด แล้วก็มีปัญหามาตลอดว่าอย่างนี้ พี่ก็ดีใจได้แล้ว
การเจ็บป่วยจนถึงขั้นต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่ละครั้ง ล้วนเป็นภาระและความทุกข์ยากของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล สิ่งเหล่านี้ทำให้ชาวโรงพยาบาลทุกคน ตระหนักและทุ่มเทพัฒนาเพื่อให้ประชาชนได้รับการรักษาที่ดีใกล้ๆบ้านอย่างเท่าเทียม สวัสดีค่ะ